นี้วันที่สามสิกราคมสองพันห้เป็นวันที่28่ข้าเจ้านายพิสุพันภุสิมันตุขุนโูเลหนึ่งเจห้าขอสายเสียงสืดสาธย,ยายพระสูตรพระวลิตและมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบ,บูชาสงฆ์บ,บูชา,บบา,บบาและอาจารย์บูชาและครูอาจารย์ทั้งหลาย ตุเทวตาสัทมังมุนีราชสสะตุนันตุสะพามโตังจากเขากามิจารุเฟขิสศการตเตยันทาริเขวิมาณีทิเฟรัตเทจาเขามิจรุวะนะคะหะเนเขหวัตุมิเกเต เกยังมณีวรวะจนะโสมีสุนันตุมสวรรคาลูยมวันตามสวรรคาลูยมวันตามสวรรคาลูยมวันตาสองบูชาพระตนะตยาสก พะตนตรัะวระหัเงสมมาสมุทตวเาะว่าพทธังพวันตังอภิวาทิตัวขาโตเพระว่าตัตะมูตะมงนสมาซ่าสุปิปันโนภพราะว่าตัวสศราสองโคสังขังนอ สี่นวัสการสิธิคาทาโนตัสสะประกอบตัวลรตัวสมมาสมปุสนโนตัสสะปะกอตัวเรตัวสมมาสมปุตสันโตัสะปะกตัวาตัสมมาสมปุตสสะหาตสมะางส่นนัจจามิธัรมังสนังกัจจามิส่งคงสนนังกัจจามิ utih mią bhii ku taa ngó sá na ngó chá mię tutih mią bhii tham wa anhsá na ngó chá mię tutih mią bhii saa ngaa ngó saa na ngó chá mię tatih mią bhii ku โยมมีเสนะนํโวรนเอตินะสาจจวัตเทนะโสติเมหุโตสัมปทามัจจิเมเสนะนํยังยํโสมีเสนะเอตินะสาจจวัตเทนะโสติเมหุโตสัมปทาเจตมหาสีในสูตรโยมีสตาทเอกังสมยังเพราะว่าปัจเจสุวิหารติกปิระวัฏฐะสวิงมะเฮโนเน มะหัตตาภิกขุสังเคนะปัิงวันจามัตเตภิกุเตหิอุเหวอรหันเตทัสะหิจะโลกถาตวหิเทวตาเยหุเยนะสันนิวติตาหนติภวันตังทสนายะภิกขุสังคันจะอตโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวนังเตถะหิโหหิโหิ sāṅkho bhagavāsa kēsū īhā rāti kāpi rāvātu sūvīṅhau niyā pāhātā bhikṣu saṅkhē na satiṅkhañca māt tehi bhikṣu tehi supehe vā ārahaṅ tehi tāsa hi ca loka tātu hi teva tāye huye na sannivati tāhaṅ te อถาวาสยมาติยถโพตาเตโวตาตยถาปินามะอะวะโพดิสโสสมัตทมังจิตังวาพาหังปะรารายยะสาริตังวาพาหังสมิจฉยะเอโอะเมวะสทาวาเสสุเทวีสุอันตรอิตาภควาโต ภูระตปาตุระหังตัวอสกุตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกวันตังอัต้องสุเอกวันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกยองคาทังอภาสิมหาสมาโยภวนามิงเทวกายาสวาตาอาคตัม วังธรรมะสมะยังทับจิตตัเยวะอปรราจิตตะสังคันเตงตะโคภรรติวตาภโกโตสันติเกอวังคาสั่งฟาเตงจัตถาภิกขะอุโสมมาธาหังสุจิตตังอัตโนอุจุกามังสุสหะราทีธีวะนิตานิขะหิตวา อินทาลียานิลัพสัติปันธิตาเนอาตาก็เปราเทวตาสภาวะโตสันติเจียงราทั้งภาษีกิตว่ากิลังกิตว่าผลิกังอินทากิลังโอหัตจามะเมชาเตจรันติสุทวิมมะลา ภูมิตาสุทันตาสุสูนาคาติมอาตโคปลาเทวตาภควาโตสันติเกอิมังคาทั้งผภาเสือเเกจิพุทธังสนังพุทาเซนุเตครับมิสันติอับายะพูนวะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปะริภุริสันติเต อัตโถโภภควาภิกขุอมนเตสิเยหิเยนะวิกขะเหตะสะสุโรกะทาตุสุเทวะตาสันนิพพะติสาหุนติสัทโธตัสสะนายะภิกขุสังฆันตะเยวิเตภิกขะเวอหิสุงอัตตีตมัฏฐานังอะระหันตวะสัมมาสุขตาเยสัมมิ เจวตาสันนิวติตาหิสุงอายาชาปิไมหังเอตระหิเจปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะมตทานังอารันโตสมาสมุทาสทีสังสีติประการทานังเอตระเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิวติตาหิสันเจ สยยตาวิเมหังเอตราชิจิตสามิภิกขเวเตวกายังนาวานิกิตายิตสามิภิกขเวเตวกายังนาวานิเจสิสามิภิกขเวเตวกายังนาวานิตังสุนาทาสาตุกังมนะสิปโรทาพาสิตสามิเต เอวัมพันเตหิโคเตภิกขุภควาโตวัจจัตตุสุภควาเอตถาโอจะสิโลกมะนกัสสามิยถะสุมมาตสัสสเยสิตาคิริขาปลัปหิตตาสมาหิตาปุถุสหวัสสลีนาโลกหัสาิสโนโาตม Sasta vipa sana ma navila. Yopen chassate yatava, what nakavila, what will Tatoa manta di sata, sava kisa, sanya te, teva kaya, aficanta, tevishana, tafikando, teja ata pamaka

วันนาวันโตยศศิโนโอท้าวนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่นางชาสหัสส่าหิมะวตายากานานาต่อนิโนอทิมันโตชิติมันโตวันนาวันโตยสศศิโนโอท้าวนาภิกามุงภิกขุนางสมิติงว่นางตาตาคิลาติสหัสส่ายากานานาต่อนิโนอิทิมันโตชิติวันโตวันนาวันโตยสศศิโน โยธมโมทัมนาวิกกามุงภ so, no, no, ิกุนังสมิติงวานังอิเจเตโสรสะสหัสสังยักานานาตวันิโนอิติวันโตสิติวันโตนนวันโตยศสิโนโมทัมนาวิกกมุงภิกุนังสมิติงวานังเบียสามิตาวันจัตสตายักานานาตวันิโนอิติวันโตสิติมันโตนนวันโตยศสิโนโมทัมนาวิกกมุงภิกุนังสมิติงวานัง คุณพีิโลล่าจะาฮิโกเวปุอนัสสานิเิสนังฟินฟินโยนังสตัสสะหัตสังยคานังปะยิรูปัสติคุณพี่โลล่าจะข้าฮิโกโซฟะภาสาไม่ติงว่านัง